สองมาแล้วจ้า นี่ก็เป็นน่ากินนะจ๊ะ น่ากินหรือว่าไม่น่ากินก็ไม่รู้ว่า แต่ที่รู้ว่าเราจะมาบอกน้องกะหล่ำว่า เราจะมาบอกว่าน้องกะหล่ำเป็นไข้อะเนาะ เพราะเราพาน้องไปตากฝนนะคะ ไม่ได้พาหรอก เราพาน้องไปขี่รถเล่น และตอนนั้นน่ะ ฝนอ่ะมันตก นั่นแหละ แล้วน้องก็แอบไปเล่นน้ำฝนนะคะ ก็เลยทำโจ๊กให้น้องกินให้ทำโจ๊กหรือข้าวต้มอ่ะ เอาโจ๊กจะโจ๊ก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  จุ๊บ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  ใส่พริกไทย ทุกคนไม่ต้องเดา ห้ามเดามากนะคะว่าเราใส่อันนี้เยอะเกิน ว่าเราไม่ได้ใส่เยอะนะจ๊ะ มันเป็นของให้น้องกะหล่ำค่ะ คืออันนี้เป็นแบบอาหารให้น้องกะหล่ำเนาะ ก็เลยแบบ แต่ถ้ามันซ้ำชื่อตุ๊กตาของใคร ขอโทษด้วยนะคะ เพราะหนูก็ตั้งน้องกะหล่ำค่ะ เพราะว่าน้อง เพราะว่าหนูชอบกินกะหล่ำ เห็นน้องเขาชอบกินกะหล่ำก็เลยตั้งชื่อน้องว่ากันน้องกะหล่ำ ทุกคนดูสิ โจ๊ก และเราก็จะตักเอาไป เราก็จะตักให้น้องกินด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องกะหล่ำอ่ะ คนนี้นะ เป็นน้องอีกคนหนึ่งชื่อว่าน้องเชอรี่ น้องเชอรี่จะกินด้วยนะจ๊ะ ก็ตักให้น้องด้วย เดี๋ยวน้องน้อยใจ ว่าทำไมเราไม่ตักให้ เรามีน้องสองคนนะจ๊ะ น้องกะหล่ำกับน้องเชอรี่ ถ้าพวกเราก็เร่งเสียงโทรศัพท์นะ เพราะเราไม่ได้ เพราะเรากลัวทุกคนไม่ค่อยได้ยิน จึ๊บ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  นี่ก็เป็นอาหารของน้องกะหล่ำใช่ไหมเนี่ย ทำไมรู้สึกว่ามันน้อยแปลกๆก็โคลีนี่เป็นหน้าตา เราจะใส่ให้น้องอีกนะคะ เพราะว่าน้องชอบกินเม็ดสีเนี่ย ชอบกินอันนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะใส่ให้น้องอีก เดี๋ยวน้องคิดว่ามันน้อยเนาะ เดี๋ยวน้องคิดว่าข้าวทำไมน้องน้อยจัง กุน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  สีน่ากินมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาป้อนน้องกระหล่ำกินกัน น้องกระหล่ำอ้าปากด้วยนะ อ่ะเราจะให้ดูน้องเขากิน ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งจริงๆ อึ๊บจึ๊บ มาป้อนน้องกระหล่ำกัน ยำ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  อุ้ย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 เปลี่ยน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  เปลี่ยนป่าแล้วน้องกระหล่ำจ๋า ตายเดี๋ยว ขอใส่อันนี้ให้น้องก่อนนะจ๊ะ จุ๊บ จีนี่จีนี่จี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  จีนี่จีนี่จีเอ้ยทำไมไม่กินเนี่ย อันยำยำ อุ้ยอุ้ยทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวขอป้อนข้าวน้องกระหล่ำก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ